บิ๊กสระแก้วครับ
เอาไงฮะ เอา
<laughs> ไอ้รถสองคันเนี่ยผมงง
อ่า
มันก็เหมือนกันข้างนอก แต่พอไปดูข้างในไอ้คันนั้นมีจอคันนี้ไม่มีจอ สรุปสรุปมันตัวเดียวกันไหม
คันนั้น อันนี้กับอันนี้
อ่า
มันก็ตัว S เหมือนกัน
เอ๊ะเหมือนกัน
S เหมือนกัน แล้วยังไง
เอา
มันทำไม
แล้วพี่ไม่ไม่ไปใส่ให้มันเท่ากันล่ะ
อันนั้นอาจเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูจะงง
อ่า
เดี๋ยวเราพาไปดูก่อน
อ่า
อ่ะมาดูคันนี้ก่อน ดูคันนี้ก่อน
งง ดูข้างนอกนี่ไม่รู้เลย
เอาเอาจุดที่คุณอยากรู้ก่อน
อ่า
อ่ะ มาดูมาดู เดี๋ยวให้เขาเข้ามาก่อน
อ่านี่ธรรมดา
อ่ะไปดูที่วิทยุ
และอันนี้ปีไหนเนี่ย
ยี่สิบสอง
ปียี่สิบสอง
อ่ะดูที่วิทยุนะ อ่ะ
วิทยุสองดินธรรมดา
อ่ะไปไปดูไปดูนู้นไปดูนู้น
ไอ้คันนี้มีจอ
ไปดูนู้นไปดูนู้น
เออ มาด้วยกัน ศูนย์เขาไม่ใส่ให้เหรอพี่
ฮะ
หน้ามันก็เหมือนกันนะ
เดี๋ยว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 ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
<laughs> เออ อันนี้จอทัชสกรีน
อ่า
ศูนย์ก็ลืมใส่หรือไงพี่
อันนี้อาจจะเป็นตัวท็อปแต่แปลงเป็นตัว low
มีเจ้าของเดิมเขาไปแปลงมาเหรอ
คืออาจจะชอบรถตัวท็อปแต่ว่าแปลงเป็นตัว
อ๋อ
low
อ๋อ แต่เวลาซื้อซื้อแพงๆ
เออใช่
แต่ว่าถอดอะไรขาย
ใช่เงินเหลือ
ผมว่าน่าจะ <laughs> เออ
แล้วอันนี้อันนี้ลืมถอด
เป็นไปได้นะ
นะ เป็นไม่ได้ดิ
โอ้
เอาอีกแล้วไม่มีสาระอีกแล้วไม่มีสา
สุดยอด <laughs> เอาความจริง เอาความจริง
ระอีกแล้ว อันนี้เป็นตัว S
S
แต่อันนี้เป็น เอส ดี เอ
S กับ เอส ดี เอ มันดีมันต่างกันยังไง
ก็จริงๆทุกอย่างดูเหมือนกันหมดแหละ
อ่า
ต่างกันแค่จอแหละ
แค่นี้
เออแล้วดูคุณดูดิกระจังหน้าไฟหน้าทุกอย่างเหมือนหมด
<laughs>
กระจังหน้าก็เป็นไอตัวหยักๆละอันนั้นก็เหมือนกันหยักๆละอันนี้ยี่สิบสองอันนี้ยี่สิบสาม
อ่า อ๋อแค่นี้ความต่างกระจกก็
เออ แต่ เหมือนกันแต่สิ่งที่ผมเห็นนี่คือมือมือจับ
อ๋อ สีมือจับ แต่อันนี้ก็ไปพ่นได้นะ
ไม่อันเนี้ยถูกแล้วแต่อันเนี้ยพ่นมา
อ๋อ อ๋อ <laughs> อ๋อ
อันนี้คือ original ความจริงมันต้องเป็นสีดำนะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเหมือนกันแค่มาให้ความรู้นิดหน่อย
เออ เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆเออ
แค่นี้ก็เพิ่มขึ้นมา S จากเป็น S ก็เป็น ดี เอ เพิ่มอีกนิดนึง
เป็น ดี เอ แต่ว่าราคาพอๆกัน
<laughs> พอๆกัน
ไม่ต่างอะไรกันมากนะก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบอ่ะ
อยู่ขึ้นอยู่กับสภาพ
ไหนๆได้ความรู้แล้ว
อ่ะ
รีวิวรถเลย
อ่ะ วันนี้แพ็คแพ็คกัน
เอาขายของหน่อย
อ่า สองคันสองคู่
เออ
นะ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ จะซื้อจูงมือเพื่อนมาซื้อเลยคนละคัน
แบบไปเดินดูราคาคันนั้นดิคันนี้ปียี่สิบสอง อาสี่เก้าเก้าดูคันนั้นดิ
อันนี้ห้าศูนย์เก้าปียี่สิบสามแพงกันหมื่นหนึ่งแต่อันนี้ปียี่สิบสาม
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าแพงกว่ากันหมื่นหนึ่ง
อ่าแต่
อ่ะเลือกเอา ปียี่สิบสองยี่สิบสาม
แต่ถ้าปียี่สิบสองผมว่าน่าจะเท่ากันนะ
ใช่ เลือกเอาแล้วแต่ชอบไม่มีปัญหา
<laughs> อ่า อ่า
อ่ะดูรถกันไหม
อ่าแต่ว่าผมเอาจออันนั้น
อ่ะปาปา
เอาแม็กอันนี้ แต่
เอางี้มึงซื้อคันนี้แหละไม่มึงไปเป็นเอง
<laughs> เอาล่ะ
เออวุ่นวายกู เอา อันนี้นะฮะแบบส่งลงล้อล้อเวล
ล้อแม็กเวล
นะเขาควาย
อืม มันเมนบ่
ก็เขากวางเยอะแล้วเราเขาควายบ้าง
อ๋อ
เอาเปิดดูภายในอีกหน่อยดิเออโอ้โห
เขากวางมันจะซ้ำเขาใช่ไหม
เออเราก็ต้องเขาควาย
อ๋อเราเขาควายเลย
เออ
ไม่มีที่ไหนเหมือน
ไม่มี
ไม่มีที่ไหนมี
ไม่มี
โอ้โหสุดยอด
ที่นี่ที่เดียว
งบผ่อน แปดพัน ได้ออนิวฉลามบกมา
เออ นี่
สี่แสนกว่าบาท
เดิมๆแบ็คไลเนอร์นะ
รถใหม่หกแสนหก หกแสนเจ็ด หกแสนแปด
เออ
นะแต่วันนี้เหลือสี่แสนกว่าบาทก็คุ้มอยู่ผ่อนแค่แปดพัน
เออไป อืมบอกราคาให้ถูกนะ เอฟ ซี มาถล่มกูไม่รับรู้นะ
เออ
เออ มึงพูดอะไร
ด่าก็ด่าเถอะด่าช่องเจ้าแล้วไม่ได้ด่าช่องผม
อ่าชิบหายแล้ว เอ่อใครดูช่องนี้ถ้าเกิดอะไรข้อมูลผิดพลาดแล้วไอ้เสมมันพูดตามไปด่าช่องมันด้วย เกษมรถซิ่งใช่ไหม นะ
เวลาด่าไปด่าช่องเจ้า
วิ่งห้าหมื่น เกษมรถซิ่งนะมันชอบทักไม่ยืมโอนเงินนะระวังนะไอ้เสมรถซิ่งเนี่ย เพจปลอมมันเยอะมาก เพจปลอมแม่งรวยกว่าตัวจริงอีก เดือนเดือนหนึ่งเป็นแสนบอกเลย
เป็นแสน
อย่าไปหลงเชื่อนะ
เริ่มต้นปีใหม่ก็รับมาแล้วสี่หมื่น
เหรอรับยอดรับยอด
เออ วันที่หนึ่ง
จริงๆเป็นเครือข่ายมาแหละวางไว้ เป็นพีระมิด ค่อยๆมาอันนี้คนละพันคนละพันเดือนหนึ่งได้เป็นแสนในเสมเนี่ย
แล้วไปอ้างว่าเป็นเพจปลอม
ใช่
ที่ไหนได้แก๊งเดียวกัน
พิมพ์
แก๊งเดียวกัน
พิมพ์ พิมพ์เข้าในแอปฟ้านะประมาณสามสิบกว่าคน
เออ จริงดิ
จริง
โอ้โห
บิ๊กสบิ๊กสแก้วพิมพ์นี่ประมาณห้าหกคน
อืม
แต่ผมอยู่มาสามสิบ
เสียยะประมาณสี่คน
เออถ้าพิมพ์สามคนนี่ช่องช่องของปลอมเนี่ยมันเกือบร้อยแล้ว
เออแต่คันนี้ใหม่มากปียี่สิบสาม วิ่งมือกระโลยคันนี้ นะ มีจอพร้อม
สวยงาม เอาอันนี้ใครมีเพื่อนจูงแขนมาออกเลยเอาคนละคัน
เออ
จูงแขนกันมาออกเลยเอาคนละคันจบ
จูงแขนเตรียมเอ่อเอกสารมาด้วย
อ่า
จูงแขนแม่งเดียวออกไม่ได้นะ รับรถในวันได้เลยเอกสารครบอ่ะ ถ้าเกิดเป็นพนักงานมีสลิปนะรับรถในวันเลยแต่
รู้ผลในภายในหนึ่งชั่วโมง
ในสี่สิบห้านาทีพอ
เอ่อรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
รู้เรื่องนี่คือไม่ผ่านหรือผ่าน
ใช่รู้เรื่องเลย
เดิน
คือ
กินข้าวฟรีเลย
ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดคนรู้อยู่แล้วว่าประวัติคุณเป็นยังไงนะแจ้งเราเลย
ใช่
มันจะได้ง่าย
คนเราอ่ะมันทำอะไรมันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเออมึงออกรถมาเลยมึงผ่อนตรงไหมมึงรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วใช่ไหม
อย่าอย่าไปเขิน
เออ
มาถึงนี่แล้วเดี๋ยวเก็บเป็นความลับให้แต่ขอให้บอกความจริงเพราะมันจะได้จบในรอบเดียวไม่งั้นนะเซ็นอีกเดี๋ยวเซ็นไปเซ็นมาไม่จบไม่สิ้น
เออ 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 อ่าบอก บอกเอ่อบอกกันตรงๆวันนั้นมีผัวเมียคู่หนึ่งมา
เออ อ่ะ
อ่าพอมาเซ็นเอกสารขึ้นเครดิตว่าอ่าผัวไปซื้อมอเตอร์ไซค์
อืม
เมียก็เลยตีผัว
เกมเลย
เออ
ซื้อให้ใคร กูไม่ได้ใช้ ชิบหาย
<laughs> มึงไปซื้อให้ใครอาทิตย์ที่แล้วสดๆร้อนๆอ่ะบอกก่อนที่หลังให้บอกเราก่อนเราจะได้แบบไม่ไปเล่าให้เขาฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วสรุปซื้อให้ใคร
เออซื้อให้เมียอีกคนหนึ่ง <laughs> ตีกันเลยทีนี้
อ่ะรถกูไม่ได้ขายอีกซ้ำ ไอ้เฮียรถกูไม่ได้ขายอีก
<laughs> เออที่หลังก็บอกกระซิบกระซิบบอกเราก่อนเราจะได้ไม่ต้องไปบอกเมียเออเพราะ
เออ เอาเดิมเดิม
เพราะเวลาเช็คเครดิตมา
เลือกเอา
อ่าเมียรู้เลยทีนี้
จบกันเกมเลย
<laughs> จบเกมเลย
แทนที่ได้รถได้แผลกลับบ้านอีก
<laughs> ก็ว่าอีก
นะคือผมอยากจะบอกงี้ว่าลูกค้าทุกๆท่านนะ
อ่า
ไม่ว่าคุณจะเคยเจออะไรรู้ประวัติตัวเองแบบไหน บอกเลยว่าที่เนี่ยยินดีรับฟัง
อ่า
นะคุณไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องอะไรเดี๋ยวเราเก็บเป็นความลับให้
อ่าใช่
นะเพราะเราไม่ได้บอกอะไรใครอยู่แล้ว
ใช่ค่าปรึกษาก็ฟรีให้
ใช่
นะ ยิ่งคุณลูกค้ามาบอกเราเราก็ยิ่งจะหาวิธีเออมันยิ่งจะได้วิธีหาไอ้ให้ผ่านง่าย
ยิ่งง่ายเลย เราจะได้รู้ว่าเอ้ยลูกค้าแบบนี้ไปไฟแนนซ์นี้ได้
อ่า
แบบนี้ต้องไปอีกอันนึง
อ่า
เดี๋ยวเราจัดการให้ขอให้คุยไปคุยตรงไปตรงมากับเรา
อ่า ถ้าไม่บอกปุ๊บเราก็ไม่มีข้อมูลจะไปคุยกับไฟแนนซ์มันก็จะทำให้ติดแท็กซิ่งเสียเปล่าเฉย
อ่า เพราะถ้าเกิดพูดมาแบบสวยหรูเลยโอ้โหไปนี้ยังไงจบไม่นอนสุดท้ายมาไม่ตรง
อ่า เอออ๋อ
ต้องไปแก้งานอีก
อ๋อผมไปเซ็นมาแล้วพี่ธนาคารนี้น่ะเห็นไหม
แต่แต่สุดท้ายเขาบอกเอ้ยพี่โทษทีผมลืม แหม
<laughs>
คือบอกตรงๆแบบเนี้ย
เออ
เจอเจอเจอบ่อยแต่เราก็ไม่ได้โทษลูกค้าแหละผมผมเข้าใจนะผมเข้าใจความรู้สึกบางทีเราไม่อยากจะบอกกับมันเขินนะนะแต่มาหาผมไม่ต้องเขิน
อ่า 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 อยากให้เปิดอกเปิดใจคุยกัน
นะ ผมอยากจะให้รถจริงๆบางทีมาไกลๆพูดกันตรงๆเราดูแลให้
เพราะเพราะเราก็อยากขาย
เราก็อยากขาย
เออ
เราก็หิวเงินเหมือนกัน
<laughs>
หยอกหยอกหยอกนะเอาโอเคย้ำไปอีกทีคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสอง คันนั้นเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ราคาต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันนั้น ห้าแสนเก้าพัน บาทมีส่วนลดให้คันละ สองหมื่น บาทใครสนใจทักบิ๊กสักแก้วมาครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ